ครับขอสวัสดี เอ เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าในเช้านี้ก่อนการทำงานที่ เอ เอฟ ซี นะครับ ผมได้เชิญพระเครื่องสำคัญประจำเมืองไทยและก็เป็นพระเครื่อง ผมจะเรียกว่าเป็น พระเครื่องเบญจภาคีนะครับลำดับ แรกของไทยนะครับ อีกองค์หนึ่งที่เป็นองค์คู่ผมเรียกว่าองค์คู่กันนะครับ เพราะว่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านได้ สร้างไว้นะครับ ขณะที่ท่านจำพรรษาอยู่ที่ วัดเกตชัยโยนะครับ นี่คือพระสมเด็จอีกรูปแบบหนึ่งนั่นคือพระสมเด็จ พิมพ์เกตชัยโยฐานเก้าชั้นหลังในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ห้าและสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนั้นก็ มีความสัมพันธ์ที่นะครับเรียกว่าแน่นแฟ้นอยู่พอสมควรและเป็นยุคทองนะครับของ พระสมเด็จนะครับในสมัยนั้นด้วยนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับองค์พระสมเด็จ นะครับ พิมพ์เกตชัยโยนะครับประดิษฐานอยู่บนฐานเก้าชั้น บนภายในซุ้มโค้งนะครับมวลสารเป็นผงสีเหลืองครับ ออกส้มสีส้มนะครับ สีเหลืองเข้มครับ มีความชัดเจนในรายละเอียดและก็ ค่อนข้างเป็นพิมพ์ที่หายากและก็ เนื้อของพระนั้นนะครับมีความชัดเจนในรายละเอียดครับ และเก่าแก่มากพอสมควรระดับหนึ่งนะครับ ด้านหลังอันนี้ด้านหน้านะครับ อยู่ภายในซุ้มโค้ง เอฟ ซี ดูนะครับ ด้านข้างนะครับหนามากและก็ มีการระอุปะทุออกมาของมวลสารด้านหลัง ประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพไทย ทรงพิณพักไปด้านขวาของ พระพิมพ์องค์นี้นะครับ ถือว่าสวยงามและเข้มขลังมากนะครับ ผมไม่ต้องอธิบาย รายละเอียดนะครับ เอฟ ซี สังเกตรายละเอียดแล้ว ก็คงจะรู้ว่าเป็นพระสมเด็จที่สวยมากจริงๆ เป็นพระสมเด็จอีกหนึ่งพิมพ์นะครับที่ นิยมนะครับ มีราคามูลค่าที่หาค่อนข้างที่จะ สูงอยู่เหมือนกันสำหรับ พระเครื่องในงานสำคัญนี้นะครับ และขอบคุณการเข้ามารับชมของ เอฟ ซี ทุกไลค์นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสำเร็จและสมหวังในทุกๆเรื่อง นะครับ ทั้งเรื่องหน้าที่การงานการเงินและความรักนะครับ คิดสิ่งใดขอให้พระสมเด็จเป็นพลัง ดึงดูดนะครับเกื้อกูลในสิ่งที่ดีๆนะครับ เอฟ ซี ผมทุกท่าน ขอให้มีแต่ความโชคดีนะครับ ขอให้มีแต่ความโชคดี นะครับ เกิดทรัพย์เกิดลาภนะครับ เกิดความสุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะครับ ด้วยบารมีแห่งพระสมเด็จนะครับ ลำดับหนึ่งเบญจภาคีเมืองไทยคู่กับสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม นะครับ กรุงเทพมหานครและขอบคุณมากๆในการมารับชมในทุกเช็คไลท์นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ได้เชื่อมโยงสิ่งที่ดีๆต่อกันนะครับขอให้สิ่งดีเกิดกับ เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับในทุกทั่วทุกมุมโลกนะครับที่รับชมช่องเราไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เมืองไทย เอฟ ซี ต่างชาตินะครับ ที่โฟนอินเข้ามานะครับ สอบถามราคาเช่าบูชาพระเครื่องมงคลทุกรายการนะครับเช้านี้ผมเอาวางเทคไลน์นี้ไว้ตรงนี้นะครับก่อนที่จะปิด stream live แล้วก็เป็นช่วงเวลาทำงานทั้งผมและก็ เอฟ ซี นะครับแล้วเราค่อยมารีวิวกันต่ออย่างต่อเนื่องตอนนี้ผู้ติดตามเราเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับต้องขอบคุณมากๆอีกไม่กี่วันก็จะ สามหมื่น ท่านแล้วขอบคุณมากจริงๆนะครับในการเข้ามารับชมขออนุญาตปิด stream live นี้นะครับ